วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆฝนจะตกละ ก่อนไปทำงานก็อย่าลืมเอาร่มติดตัวไปด้วยนะ ตอกเล็กๆในวันที่ฝนตก หลังจากทำงานเสร็จและออกมาที่ด้านนอก คุณครูก็พบว่าฝนกำลังตกหนักมาก เมื่อกี้ท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่เลย อะคาโยโกะ หือ คือ มีอะไรหรือเปล่า อะไรน่ะ ลืมเอาร่มมาด้วยงั้นเหรอ ฉันส่งข้อความไปบอกทางโมโมทอล์กแล้ว แต่ก็ยังลืมอีกงั้นเหรอ เอานี่ ร่ม ทำไมฉันถึงพกร่มมาสองคันงั้นเหรอ แล้วเราตัวฉันมีพวกคนขี้ลืมอยู่เนะอยู่เยอะน่ะ เลยพกร่มสำรองเอาไว้เผื่อเจอเรื่องแบบนี้ไงล่ะ ก็รอบตัวมีแต่พวกเด๋อด่าทั้งนั้นเลยนี่ ครูถามว่าฉันกำลังจะไปไหนงั้นเหรอ เออ มีเจ้าหนูที่ต้องให้ฉันคอยดูแลในวันที่ฝนตกแบบนี้อยู่นะสิ ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก ครูไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ มีคนที่คาโยโกะเป็นห่วงอยู่อีกงั้นเหรอ อะไรนะ จะไปด้วยงั้นเหรอ เปล่าหรอก ไม่ใช่ไม่ได้หรอก แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลย แถมตอนนี้ฝนก็ตกหนัก ก็พื้น อะไรที่พื้นก็มีแต่โคลนสกปรก เออ แต่ถึงห้ามครูก็คงไม่ฟังอยู่ดีสินะ ตามใจก็แล้วกัน ตามคาโยโกะไป คัตซีน อ๋อ แมวนี่เอง หรือว่าคนที่ต้องคอยดูแลก็คือ
ここまでついてこなくてもよかったのに先生。
ครูไม่เห็นต้องตามมาถึงที่นี่เลยแท้ๆ
今はいないの。
ไม่อยู่ที่นี่งั้นเหรอ รอตรงนี้ก่อนดีไหม
雨が降ってたから
เพราะฝนตกหนักนะ
見に来ただけ。
ฉันก็เลยมาดูเท่านั้น
多分大丈夫。
คงไม่เป็นอะไรหรอก
一人でも平気な子だから。
เพราะน้องอยู่ลำพังได้ อือหือ
縛られる
การไม่ต้องถูกผูกมัด
傷つけられることもないのはいいけど、
หรือไม่ต้องคอยกังวลอะไรมันก็ดีอยู่หรอก
でも
แต่ว่า
一人は寂しいから。
แต่ถึงยังไงบางครั้งอยู่คนเดียวมันก็เหงานะ มาอยู่กับครูไหมจ๊ะ ครูมีของเล่นด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คาโยโกะใจดีจังเลยนะ มีเขินมีเขิน
放っておけなかっ
เพราะปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ตังหาก
た。ただそれだけ。
ก็แค่นั้น
別に深い意味はないから。
ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นหรอก
先生、
ที่นี่เข้าใจหรือยังล่ะ
わかった？
เข้าใจแล้ว คาโยโกะ ฝนหยุดแล้วแหละ จะคืนร่มตอนนี้เลยเหรอ เดี๋ยวสิ อาจมีฝนและช้างตกลงมาอีกตอนไหนก็ได้ เก็บไว้ใช้ก่อนเถอะ อีกอย่างถ้าครูยืมร่มฉันไป ตอนเอามาคืนฉันก็ได้เจอครูอีกใช่ไหมล่ะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ ฉันไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใครหรอกนะ ถ้างั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครู เฮ้ยยิ้มด้วยยิ้มด้วย น่ารัก โอ้จบครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย